สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกท่าน มาพบกับช่องสมจิตรบอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันให้เล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบอนสีกันนะคะว่ามีอะไรบ้างกระถางนี้มหาชัยค่ะ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ มหาชัย กระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มหาชัย มีอยู่สองกระถางนะคะ มหาชัย นี่ค่ะ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นเพชรบ้านปทุมค่ะ เพชรบ้านปทุมนี้อยู่ในกระถางแปดค่ะ ถางนี้สองร้อยบาทค่ะ เพชรบ้านปทุม นี่มหาราชค่ะ มหาราช อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ นี่ก็สองร้อยบาทค่ะส่วนทางนี้ก็จะเป็นดาบพระนเรศวรค่ะ นี่ค่ะ ดาบพระนเรศวร อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ ถางนี้มีลูกแล้วนะคะกระถางนี้ขอร้อยสามสิบบาทค่ะ ดาบพระนเรศวร มีสองกระถางค่ะ นี่กระถางที่สอง ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ดาบพระนเรศวร อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะพญารำลง อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ พญาดำรง มีสองกระถางนะคะ นี่อีกหนึ่งกระถางค่ะ นิลโนน นิลนนท์นี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นิลนนท์ กระถางนี้เขาน่าจะมีลูกแล้วค่ะ อยู่ในกระถางหกนิ้ว หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ใบหอก อยู่ในกระถางหกนิ้วเหมือนกันค่ะ หนึ่งร้อยบาทจ้า มีอยู่สองกระถางค่ะ ลูกไม้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นปีกหงส์ค่ะ ปีกหงส์ แปดสิบบาทค่ะ ปีกหงส์ มณีล้อมเพชร อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ มณีล้อมเพชร ร้อยห้าสิบบาทค่ะ มณีล้อมเพชร นี่รถเสนค่ะ รถเสนนี่แปดสิบบาทค่ะ รถเสน เท้าฮิรันพนาศูนย์ค่ะ แปดสิบบาทค่ะ เท้าฮิรันพนาศูนย์ มาทางนี้ก็จะเป็นอสงไขยค่ะ อสงไขยนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ เมืองเกาะเกต หนึ่งร้อยบาทค่ะ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ มนต์สวรรค์ หนึ่งร้อยบาทค่ะ มนต์สวรรค์ เสียงฟ้าร้องค่ะ ฝนตก สีเลิกงามค่ะ กระถางนี้สีเลิกงามนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ พันดาว พันดาวนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ พันดาว มาทางนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้า หนึ่งร้อยบาทค่ะ มนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์กระถางนี้แปดสิบบาทค่ะ รัศมีเงิน รัศมีเงินนี้แปดสิบบาทนะคะ มัคควานรังสรรค์ เจ็ดสิบบาทค่ะ ยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ สาวนครชัยศรี แปดสิบบาทค่ะ นี่ลูกไม้ค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ลูกไม้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเก้าทับค่ะ เก้าทับ กระถางละแปดสิบบาทค่ะ เก้าทับ เพชรบ้านปทุม เพชรบ้านปทุมนี้แปดสิบบาทค่ะ เพชรบ้านปทุม นกสดายุ เจ็ดสิบบาทค่ะ เมืองเกาะเกต กระถางนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ เมืองเกาะเกต นี่ก็จะเป็นธาตุบางแก้วค่ะ ธาตุบางแก้ว หนึ่งร้อยบาทค่ะ ธาตุบางแก้ว พรเจ้าสัว พรเจ้าสัวนี้แปดสิบบาทค่ะพรเจ้าสัว พรหมพิมาน แปดสิบบาทค่ะพรหมพิมาน เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีนี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่คือปิ่นรัดค่ะ เจ็ดสิบบาทค่ะ คุ้มเก้า แปดสิบบาทค่ะ กระบี่นายร้อย เจ็ดสิบบาทค่ะ สิริมงคลดี กระถางนี้ สามร้อยบาทค่ะ อัปสรสวรรค์ กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่คืออัปสรสวรรค์นะคะหนึ่งร้อยบาท คุ้มเก้า เจ็ดสิบบาทค่ะ นกสดายุ เจ็ดสิบบาทค่ะ เมืองเกาะเกร็ด ห้าสิบบาทค่ะกระถางนี้ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ องค์หญิงทอฝัน หนึ่งร้อยบาทค่ะ ทรัพย์พนม ทรัพย์พนมนี้สองร้อยบาทค่ะทรัพย์พนม อยู่ในกระถาง ประมาณเก้านิ้วค่ะ ซับพนม นางวิชุดานี่เจ็ดสิบบาทค่ะ นางวิชุดา คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ การจัดส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ค่ะ แบบโอน เหมาเหมา ห้าสิบบาท แบบปลายทางเหมาเหมา เจ็ดสิบบาทค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสมจิตรบอนสีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ